สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้ยายกับพ่อใหญ่กะพากันเข้าสวนไปตัดฟักจ้า ได้ฟักมาลูกหนึ่ง ลูกบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอ่อนดีๆ จ้า แล้วยายก็มาล้างแล้วก็มาหั่นเนาะจ้ะ ยายก็สิหั่นฟักทอง แล้วก็สิหั่นฟักนำจ้ะ มื้อนี้ยายสิเฮ็ดเป็นลาวเจียงลิง ลาวเจียงลิงก็คือเป็นภาษาเบงกอล ภาษาอินเดียเนาะจ้ะ ลาวก็แปลมาจากฟัก จิงลิงก็คือแปลมาจากกุ้งจ้ะพี่น้อง บัดนี้หั่นผักเสร็จแล้วยายก็เอากุ้งมาล้าง แล้วก็หั่นกุ้งเป็นสองชิ้นจ้า เป็นสองท่อน แล้วก็ไปหมักใส่กันกับผงขมิ้นจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วยายก็เอามาผัดใส่น้ำมันจ้า เฮาสิบ่ผัดให้มันเป็นแบบว่าสุกคักเด้อจ้ากุ้ง เพราะว่าถ้ากุ้งสุกคักแล้วเนื้อเขาเจ้าจะแข็ง มันจะกินบ่ค่อยแซ่บจ้ะพี่น้อง ก็สิผัดพอให้มันเปลี่ยนสีเป็นสีส้มจักหน่อยก็พอ แล้วก็พักไว้จ้า หลังจากเฮาผัดกุ้งเสร็จแล้วเนาะ เฮาก็มาผัดเครื่องเทศจ้า เครื่องเทศของยายมื้อนี้ก็สิมีเม็ดยี่หร่าจ้า ช่วงที่ผัดเม็ดยี่หร่านี่ยายสิใช้ไฟอ่อนจ้า ผัดไปสักคราวหนึ่งยายก็สิมาใส่พริกแห้งแล้วก็ใบกะวานจ้า แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ให้มีกลิ่นหอมจ้า หลังจากนั้นเนาะจ้า ยายก็สิมาใส่ฟักจ้า แล้วก็คนฟัก แล้วก็ผัดฟักให้เข้ากันกับเครื่องจ้า สักพักหนึ่งเนาะ พอให้ฟักมันอ่อนแล้วยายก็สิมาเติมฟักทองจ้า ยายผัดฟักก่อน เพราะว่าฟักมันสิสุกยากกว่าฟักทอง หลังจากนั้นยายก็สิใส่ผงขมิ้นจ้า แล้วก็เติมด้วยเกลือนิดนึง คนอินเดียนี่เขาเจ้าสิมักกินผงขมิ้นเด้อจ้าพี่น้อง เป็นเครื่องเทศประจำในครัวเรือนเลยล่ะจ้า เพราะว่าเขาเจ้าสิเป็นเครื่องประจำของเขาเจ้าเลยจ้า หลังจากนั้นเนาะจ้า ผัดเข้ากันดีแล้วยายก็มาเติมน้ำจักหน่อยจ้า เพราะว่าเฮาสิเอาน้ำไว้ถ้าซดนำแหมจ้าพี่น้อง จ้า หลังจากนั้นยายก็สิปิดฝาไว้ รอจนหม้อเฮาเดือด เฮาก็มาเติมน้ำบักนาวนำจักหน่อยจ้า เพราะว่ารสชาติมันสิได้ออกส้มๆ นิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากันจ้า รอให้ทุกอย่างสุกดีแล้วเนาะจ้า ยายก็สิมาเติมกุ้งจ้าพี่น้อง เติมกุ้งนี่เป็นขั้นตอนสุดท้าย คนกุ้งให้เข้ากันกับผักจ้า แล้วก็ซิมเบิ่ง ถ้ารสชาติแซ่บแล้วเฮาก็ตักเสิร์ฟเลยจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า